วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่หลายคนน่าจะอยากรู้มาก ๆ เลย เวลาไหนดีที่สุดที่จะโพสต์ Facebook ในปี 2025 ให้คอนเทนต์เราแบบปังที่สุดอะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ หัวข้อนี้
ใช่ครับ คือเรามีข้อมูลวิเคราะห์ชุดหนึ่งเลย ที่แบบลงลึกเรื่องนี้โดยเฉพาะ เป้าหมายก็คืออยากดูกันชัดๆ ว่าไอ้เรื่องเวลาเนี่ยมันส่งผลกับโพสต์แค่ไหน แล้วเราจะหาจังหวะเหมาะๆให้คอนเทนต์เราได้ยังไง
อือหือ
เคยเป็นไหมครับทำคอนเทนต์แบบดีมากเลยนะ แต่เอ๊ะทำไมคนเห็นน้อย หรือไม่ค่อยมีคนมาคุยด้วยเลย
เป็นค่ะ เคยเจออยู่เหมือนกัน
เนี่ยแหละครับ เรื่องเวลาที่เราโพสต์นี่แหละ อาจจะเป็นคำตอบที่หายไปก็ได้ เอาแหละ มาดูกันเลยดีกว่าครับทำไมเวลาถึงสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ
ข้อแรกเลยนะ มันช่วยเรื่องเพิ่มการเข้าถึง increase reach นะครับ แม้ Facebook จะไม่ได้เรียงตามเวลาเป๊ะๆแล้ว แต่โพสต์ใหม่ๆ มันก็ยังแบบยังได้เปรียบอยู่นะ
ใช่ค่ะ ความสดใหม่ recency ยังมีผลอยู่
ใช่ครับ อย่างโพสต์ตอนเที่ยงๆที่คนพักกินข้าว เทียบกับโพสต์ตอน9โมงเช้าที่คนกำลังยุ่งๆ โอกาสเห็นมันต่างกันชัดเจน
จริงค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ข้อมูลชี้ชัดมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือความได้เปรียบจากอัลกอริทึมค่ะ algorithm advantage
อ๋อครับ
คือไม่ใช่แค่เรื่องคนออนไลน์เยอะอย่างเดียวนะคะ แต่ Facebook เนี่ยเขาชอบโพสต์ที่แบบเรียก engagement ได้เร็วๆอะค่ะ
อืม
มีคนไลค์ คอมเมนต์ แชร์ไวๆ โดยเฉพาะในชั่วโมงแรก มันเหมือนเราส่งสัญญาณบอกระบบไปว่า เอ้ย โพสต์นี้น่าสนใจนะ ดันๆหน่อย
โห ชั่วโมงแรกนี่สำคัญขนาดนั้นเลย
สำคัญมากค่ะ ข้อมูลที่เราดูมาเขาบอกว่าโพสต์ที่ได้ engagement เร็วๆ ในช่วง 30 นาทีแรกเนี่ย มีสิทธิ์ได้ reach เพิ่มเกือบ 2 เท่าเลยนะคะ เทียบกับโพสต์ที่engagement มาช้ากว่านั้น
2 เท่า โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเหมือนสร้างแรงส่งให้โพสต์ไปต่อได้จริง ๆ
น่าสนใจมากครับ แล้วข้อมูลโดยรวมๆเหรอครับ มันชี้ไปที่ช่วงเวลาไหนที่แบบเป็น prime time เฉลี่ยทั่วโลกเลย
ถ้าเอาแบบภาพรวมกว้างๆนะคะ วันที่ดีที่สุดคืออังคารถึงพฤหัสค่ะ
อังคารถึงพฤหัส
ใช่ค่ะ ส่วนเวลาทองเลยคือ9โมงเช้าถึงเที่ยงวันค่ะ
9โมงถึงเที่ยง วันธรรมดาช่วงสาย
ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้คนมักจะเริ่มพักเบรก หรือแบบแวบมาเช็คโซเชียลกัน หรือบางทีก็แอบเล่นตอนทำงานนิดหน่อยอะไรแบบนี้
ๆ นึกภาพออกเลยครับ
ค่ะ อย่างวันอังคารนะคะ ช่วง 8 โมงเช้าถึงเที่ยงนี่ ข้อมูลบอกว่า engagement ดีมาก ๆ เลย เหมาะกับการเปิดตัวอะไรใหม่ ๆ หรือแชร์บทความดี ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ แต่ในทางกลับกันมันก็น่าจะมีช่วงเวลาที่แบบว่า ไม่ควรโพสต์เลย หรือควรเลี่ยงมากๆ ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ชัดเจนสุดๆ ก็คือช่วงดึกมากๆ ถึงเช้ามืดเลย เที่ยงคืนถึงตี 5นี่คือโพสต์ไปก็อาจจะเหงานิดนึงนะคะ
เหมือนตะโกนในป่าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนน้อยโอกาสโดนกลบสูงมาก แล้วก็เย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ โดยเฉพาะช่วง6โมงเย็นถึง3ทุ่ม
อ้าว ช่วงนั้นคนน่าจะเล่นเยอะไม่ใช่เหรอครับ
คนเล่นเยอะจริงค่ะ แต่ฟีดมันจะแน่นมากกว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ เต็มไปด้วยเรื่องส่วนตัวเรื่องเที่ยวเรื่องกิน คอนเทนต์จากเพจ ถ้าไม่โดดเด่นจริง ๆ อาจจะถูกปัดผ่านไปง่าย ๆ เลย
จริงด้วยครับ นึกภาพฟีดวันหยุดออกเลย ไหลเร็วมาก แล้วมีข้อควรระวังเฉพาะกลุ่มไหมครับ อย่าง B2B หรือ e-commerce อะไรแบบเนี้ย
มีค่ะ อย่าง B2B เนี่ยก็แน่นอนว่าควรเลี่ยงวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเลย คนทำงานเขาก็พักผ่อนกันเนาะ
ครับ
ส่วน e-commerce อาจจะต้องระวังช่วงบ่ายแก่ๆวันธรรมดาค่ะ สักบ่าย2ถึง4โมงเย็น คนอาจจะเริ่มล้าๆ หรือยุ่งๆ เตรียมกลับบ้าน
อืม
แล้วก็พวกครีเอเตอร์หรือโค้ชที่ทำคอนเทนต์แบบลึกๆหน่อย ก็อาจจะไม่เหมาะจะโพสต์เช้าตรู่เกินไปค่ะ แบบก่อน7โมงเช้า คนอาจจะยังไม่พร้อมรับเนื้อหาหนักๆ
ข้อมูลพวกนี้เป็น guideline ที่ดีมากเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย แต่ละเพจก็มีกลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกันเป๊ะๆ แล้วเราจะหาเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเพจเราเองจริง ๆ จัง ๆ ได้ยังไงครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ อันนี้ต้องพึ่งเครื่องมือแล้วล่ะค่ะ Facebook Insight นี่แหละขุมทรัพย์เลย
Insight ที่มันบอกว่าคนออนไลน์เยอะ ๆ ตอนไหนเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ดูแถบสีฟ้าๆที่บอกว่าคนออนไลน์เยอะตอนไหนอย่างเดียวนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ ต้องดูให้ลึกลงไปอีกนิด คือต้องดูความหนาแน่นของการมีส่วนร่วมหรือ engagement density ด้วย
ความหนาแน่น ยังไงนะครับ
คือเราต้องหาจุดที่คนออนไลน์เยอะ และพร้อมจะมีส่วนร่วมกับโพสต์เราจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เลื่อนผ่านเฉย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว
ๆ ค่ะ บางทีคนออนไลน์เยอะสุดตอนทุ่มหนึ่ง แต่โพสต์ตอน5โมงเย็นกลับได้ไลค์ได้คอมเมนต์เยอะกว่าก็เป็นไปได้นะคะ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ปริมาณคน แต่ต้องดูคุณภาพการมีส่วนร่วมในช่วงเวลานั้นด้วย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ นอกจากดู Insights
มีค่ะ อีกวิธีคือลองย้อนดูสถิติโพสต์เก่าๆ ของเราเองเลยค่ะ
ดูย้อนหลัง
ใช่ค่ะ สัก 30 วันก็ได้ว่าโพสต์ไหนปังๆ เนี่ย เราโพสต์ไปตอนไหน เวลาไหน แล้วก็จดบันทึกไว้
อืม
อีกวิธีที่ work มากคือการทดลองอย่างเป็นระบบค่ะ
ทดลองยังไงครับ
ก็อาจจะเลือกสัก 3-4 ช่วงเวลาที่เราคิดว่าน่าจะดี แล้วลองโพสต์คอนเทนต์แนวๆเดียวกันในช่วงเวลาเหล่านั้นดูค่ะทำสักสัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้ววัดผลเลยว่าอันไหน engagement ดีสุด
โห อันนี้ต้องลงมือทำจริงจังเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะปรับเวลาตามประเภทคอนเทนต์ด้วยนะคะ คอนเทนต์สั้นๆ ดูง่ายๆ อาจจะเหมาะกับตอนสายๆ ที่คนไถฟีดเร็วๆ แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ยาวๆ หน่อยต้องการสมาธิ หรืออยากให้คนคุยกันเยอะๆ อาจจะเหมาะกับตอนเย็นๆ หรือหัวค่ำมากกว่า
ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ การทดลองปรับเปลี่ยนนี้สำคัญสุดเลย แล้วก็อย่าลืมพวกเทคนิคเสริมอื่นๆ ด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้โพสต์ในเวลาที่ใช่เนี่ยมันยิ่งปังขึ้นไปอีก
มีอะไรบ้างครับ
ก็เช่น การตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าหรือ schedule post นะคะ โดยเฉพาะถ้าแฟนเพจเราอยู่คนละ time zone กัน อันนี้ช่วยได้เยอะ
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็การเข้าไปตอบคอมเมนต์แรก ๆ ให้เร็วที่สุดค่ะ อย่างที่บอก 30-60 นาทีแรกสำคัญมาก การที่เราเข้าไปคุยเร็ว มันช่วยกระตุ้น engagement ได้ดี
ครับครับ
รวมถึงการโพสต์สม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อให้เพจเรามัน active ตลอด แล้วก็การจับกระแสค่ะ โพสต์ให้เข้ากับเทศกาลหรือเรื่องที่คนกำลังสนใจณเวลานั้นก็ช่วยได้มากเหมือนกัน
สรุปแล้วเวลานี่เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย ถึงแม้จะมีช่วงเวลาแนะนำกว้างๆ คืออังคารถึงพฤหัสตอนสายๆ แต่หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือ ต้องไปขุดหาเวลาทองของเพจตัวเองให้เจอให้ได้
ถูกต้องเลยค่ะ
ผ่านการดูข้อมูล Insights การวิเคราะห์โพสต์เก่าๆ แล้วก็การทดลองอย่างที่ว่า แล้วก็เอาเทคนิคอื่นๆ มาเสริมด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลยแล้วก็ขอฝากประเด็นให้คิดต่อนิดนึงนะคะ
ครับ
คือข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่เน้นเรื่องเวลาใช่ไหมคะ แต่อีกมิติหนึ่งที่แบบว่าส่งผลต่อ engagement ไม่แพ้กันเลยก็คือความถี่ในการโพสต์ค่ะ
โอ้ ความถี่
ใช่ค่ะ frequency นะคะ ลองคิดดูว่าสำหรับเพจของเรากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย การโพสต์วันละครั้ง สัปดาห์ละ 3 ครั้ง หรืออาจจะวันละหลาย ๆ ครั้งแบบไหนถึงจะพอดีที่สุด
น่าคิดนะครับ
ค่ะ โพสต์ถี่ไปคนจะรำคาญไหม หรือถ้าห่างไปคนจะลืมเราหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกคำถามที่น่าจะนำไปสู่การทดลองเพื่อหาจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพจเราได้ค่ะ